ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมี ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ และน้อมบุญญาบารมี ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิจิตร และท่านผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระคาถาแก้กรรม ทุกๆพระองค์ ได้แก่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม พระโมคคัลลานะ เทพบุตรเทพธิดาตายาย แห่งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ท้าวพระยายมราชและบริวาร ตลอดจนอาราธนาบารมี ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน เช่น หลวงปู่เทพโลกอุดร เจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี เป็นต้น โปรดเมตตาประทานพร ให้การ